ครับนี่ก็เป็นวันที่ 13 เมษายนนะครับ วันสงกรานต์นะครับพิธีในพิธีเปิดเทศกาลสงกรานต์ที่ประตูท่าแพนะครับ มีการออกร้านอาหารนะครับ มีซุ้มขายอาหารแล้วก็มีที่นั่งกินอยู่ข้างในนะครับ นี่ก็เป็นช่วงเช้านะครับ ก็จะมีเนี่ยครับ ร้านจากตลาดวโรรสนะครับ นี่ครับนักท่องเที่ยวเยอะทีเดียวครับ น่าทานทีเดียวครับแคบหมู
อยู่ตำเนี้ยไปตัวป้า เตียวได้เนี่ยตึงไปละเนาะเตียวไปได้เตอ
ครับนี่ก็เป็นอาหารเหนือนะครับ น้ำพริกครับ
เอาผ่านมาไม่ได้แก้กันระหว่าง นะ มันรู้เรื่องที่ไหนรู้เรื่องอย่างเดียวว่า เอาสองห่อ
ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารพื้นเมืองนะครับผม ลาบน้ำพริกนะครับ นะครับด้านในนั้นก็จะเป็น สถานที่จัดเตรียมนะครับว่าให้นักท่องเที่ยวนะครับได้นั่งทานอาหารเช้าครับ นะครับ นี่ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าวันที่ 13 เมษายนวันสงกรานต์ที่ ประตูท่าแพเชียงใหม่ครับ